สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่BoonBoo Channel นะ วันนี้เราจะมารีวิว Battle Pass episode ที่ 7 Act ที่ 1 กันนะครับ เราเดินทางกันมาไกลมากนะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่า Battle Pass จะมีอะไรบ้างนะ ปืนทั้งหมดมีเกือบทุกปืนครับ ยกเว้น Classic Shorty Bucky Vandal ที่เหลือมีหมดเลย จะมีทั้งหมด 3 เซตนะ จะมี Composite ครับ เซต Composite 1 จะมี Digihex 2 จะมี Blast 3 เดี๋ยวเราไปดูกันในเกมดีกว่าว่าเอฟเฟกต์การ inspect ปืนรูปร่างต่างๆ จะมีอะไรบ้าง โอเค เรามารีวิวเริ่มรีวิวกันดีกว่า ปืนแรกก็เป็น Frenzy นะ Frenzy จะไม่มีเอฟเฟกต์ใดๆนะ ตามรูปเลย Frenzy ครับ ต่อไปก็ Sheriff ก็เอฟเฟกต์การยิงก็ไม่มีนะ แล้วก็ Stinger เอฟเฟกต์การยิงก็ไม่มีนะ inspect ปืน ปกติเลย ขึ้น scope ก็จะเป็นแบบนี้สำหรับ Stinger Phantom ไอ Spectre นะ ขึ้น scope เป็นแบบนี้ นี่คือ Spectre ครับ inspect ปืนไม่มีอะไรพิเศษครับ แล้วก็ Bucky ไม่มีนี่หว่าลืมไป Judge เฮ้ย Judge สวย เฮ้ย สวยอยู่นะ เอาเรื่อง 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 ดูดิ ถือว่าเอาเรื่องนะ Judge แล้วก็ Bulldog ขึ้น scope เป็นแบบนี้ครับ สวยอยู่นะ สีฟ้า inspect ปืนเป็นแบบนี้ครับ นี่คือ Bulldog แล้วก็ Guardian สีชมพูหวานแหวว Phantom ครับ Battle Pass Phantom รอบนี้มัน เพื่อนๆคิดว่า Phantom เป็นยังไง พิมพ์คิดเห็นกันได้นะ มัน ไม่พูดดีกว่า <laughs> นะ มันไม่มีมัน Marshal นะครับผมโอเปอเรเตอร์ฮะ ชมพูหวานแหววเลย inspect ปืน นี่คือ Operator Ares DGH ครับ สีฟ้าสวย แต่สีเหลืองมัน นะ ส่วนมีดครับไออย่างวะเนี่ยทำไมมันปลายมีดมันกระหย่องกระแหย่งงี้วะนี่นะ อันนี้คือมีดนะ inspect มีดก็เป็นแบบนี้ครับ ตอนควักมีด เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับว่าข้างนอกในเลเวลต่างๆของ Battle Pass มีอะไรแจกบ้างนะครับ เปลี่ยนสีได้ DGH เปลี่ยนสีได้ เออ ใช่ไหมมันต้องมีอะไรสวยๆบ้างแหละ ใช่ไหมล่ะ เปลี่ยนสีได้นะ เดี๋ยว อันนี้สีทอง มีสีสีครับ สีทอง สีเขียว เฮ้ย สีเขียวก็สวยนะ แล้วก็สีแดง สีเริ่มต้นก็จะเป็นสีฟ้า สีฟ้าก็สวยนะ เพื่อนๆชอบสีไหนก็พิมพ์บอกกันได้นะ ว่าสีไหน work กะจะจัดสีไหนกันบ้างนะ ก็เซต DGH เปลี่ยนสีได้4สี ก็ได้4ปืนเลย มี Ghost ที่เปลี่ยนสีได้ Ghost ทอง Ghost ทอง ไม่สวย แดงไม่สวย ใครชอบแดงก็ ก็ชอบอะอันนี้สีเขียว เขียวฟ้าสวยนะ เอาจริงจากใจ นี่ แล้วก็จัดก็ได้อะ จัดเขียวก็สวย จัดแดงมันดูเหมือนมันมี Battle Pass อันนึงที่เป็นสีแดงไปแล้วอะ มัน นั่นแหละ จัดทองก็สวยนะ เหมือนปืนทองเลย feel ปืนทองใน Overwatch อันนั้นเนี่ยจะมีสี่ปืนที่เปลี่ยนสีได้ก็จะมี Ghost มีจัด มีบูลด็อก แล้วก็แอลิสนะครับผมส่วนเซตนี้อ๋อเซตนี้ไม่มี อ่ะ เดี๋ยวไปดู Battle Pass กันดีกว่าว่ามี อะไรในเลเวลไหนบ้าง เลเวล1เป็น Sheriff ครับ 2 เป็น Buddy 4 เป็นการ์ดครับ 5 เป็น Frenzy ครับ พิเศษ chapter ก็เป็น BoonBoo ไม่ใช่เป็น Boom Bot ครับ แล้วก็ เลเวลที่ 6 เป็นสเปรย์7 เป็นสเปรย์9 เป็นการ์ดครับ 10 เป็นจัดครับเฮ้ย สวยอยู่นะพวงกุญแจ EP 7 อ่ะ แล้วก็ 11 เป็นการ์ดครับ 12 ว้าว เดินหน้าไม่มีถอยหลังครับผม เรามีแต่เดินหน้าเท่านั้นนะครับ <laughs> เกินปุยมุ้ยสวยนะ อันนี้สวย สเปรย์ออกแบบได้สวยมาก 14 เป็น Buddy ครับ 15 เป็น Stinger แล้วก็ 16 เป็น Spectre 7 เป็นการ์ด 7 เป็นการ์ดสวยนะ คีย์บอร์ด RGB 18 เป็นสเปรย์ 20 เป็นแอริสพิเศษ no credit ไม่มี no credit งดเชื่อเบื่อทวง แล้วก็10 21 เป็นเซก23 เป็น Buddy ครับ 24 เป็นสเปรย์ 25 เป็นโอเปอเรต้า แล้วก็แถมเป็นการ์ดครับ 26 เป็นเปรตไม่ใช่ เป็นสเปรย์ครับผม 28 เป็นสเปรย์ครับ สเปรย์เยอะมากเลย โอ้ย 29 มันเหมือนในแบบ ไม่รู้มีใครรู้จักไหมที่มันเป็นภาพตอนที่ The Beatles ปีน เอ้ย ภาพตอนที่ The Beatles ข้ามถนนน่ะ โอ้ยน่ารัก 30 เป็นมาเชลอะ มีใครรู้จัก The Beatles นี่ไม่เด็กแล้วนะฮะ บัดดี้ครับ ราเมง โอ้ยหิวเลย ราเมงหรืออะไรวะเนี่ย สเลิฟ คืออะไร สเลิฟ 31 เป็นฟินิกซ์ครับ ตัดผมนะ ตัดผม 33 เป็นบัดดี้ครับผม 34 เป็นเจตออกเดินทางไปไหนไม่รู้ 35 เป็นบูลด็อกครับ แล้วก็ 36 เป็นสเปรย์ไซเฟอร์ Keep it cool หัวในใจวีดบาร์แต่ข้างนอกเงียบขรึมครับ 37 เป็นบัดดี้ครับ 38 เป็นการ์ดเลส 40 เป็นการเดียนครับ พิเศษเป็นแมวเหมียว แมวอยู่ในกล่อง แมวกล่องนะครับผม มาเอ๊ะ 42 เป็นการ์ดนะฮะ 43 เป็นสเปรย์ครับผม สเปรย์ you did what now สเปรย์คิวจอยครับ สเปรย์คิวจอยครับ แล้วก็3 40 แล้วก็ 45 เป็นแฟนทอม แถมเป็น robotic นะครับผม บัดดี้ แล้วก็ 46 เป็นสเปรย์ 47 เป็นบัดดี้ เฮ้ย อันนี้น่ารัก อันนี้น่ารัก 48 เป็นบูมบอด โอ้ย feel เกาหัวแมว ลูบหัวแมวเงี้ยหรอ น่ารักเกิน คิวจอย 50 เป็นมีดครับ แล้วก็พิเศษอันสุดท้ายก็จะเป็น Ghost พิเศษก็จะเป็นวิวอันสุดท้ายบทส่งท้ายนะ แล้วก็จะมีบัดดี้เพนกวิน ทำไมต้องเป็นเพนกวินได้ ทำไมต้องเป็นเพนกวินด้วย เพื่อนๆรู้ไหม จะมีเพนกวินทุก part ทุก act เลยจริงๆ นะครับผม โอ้ยบิโต้ น่าสวยมากนะ ก็ไปเติมกันได้นะ ยังไงก็สำหรับคลิปรีวิว Battle Pass ก็คงจะมีแต่เพียงเท่านี้ ผิดพลาดตรงไหนคาดเคลื่อนผิดพลาดสูญหายหล่นหายข้อมูลตรงไหนไปก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม และสำหรับวันนี้ผม BoonBoo ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ